บิ๊กทองภูมิถูกผู้จัดฟ้องเบี้ยวงานละครทำเสียหายหลักล้าน สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ผู้จัดฟ้องบิ๊กทองภูมิเบี้ยวงานละครทำให้เสียหายหลักล้าน ซึ่งก็แน่นอนนะครับคุณผู้ชมเรียกว่าเห็นได้น้อยอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้จัดที่จะมานั่งฟ้องนักแสดง แต่ล่าสุดก็เกิดกรณีขึ้นแล้ว เพราะว่าคุณกนกวรรณหุ้นส่วนของผู้จัดอย่างบอยพีรพล ในนามบริษัทของ Good Boy Entertainment จำกัด ผู้จัดทำละครวิญญาณแพทย์สยาทางช่อง 8 นั่นเอง ก็ได้เดินทางมาพร้อมกับทนายความขึ้นศาลจังหวัดนนทบุรี จากที่ได้ยื่นฟ้องนักแสดงหนุ่มอย่างบิ๊กทองภูมิ ในข้อหาหรือฐานความผิดผิดสัญญา และเรียกร้องค่าเสียหาย โดยผู้จัดอ้างว่าถูกพระเอกหนุ่มอย่างบิ๊กทองภูมิเบี้ยวงานไม่มาถ่ายละครหลายครั้ง อีกทั้งยังส่งจดหมายมาขอหยุดการถ่ายทำละคร อ้างเหตุผลว่าทางบริษัทของตนกำลังมีปัญหา ซึ่งทำให้ผู้จัดและกองละครได้รับความเสียหายหลักล้าน และต้องมีการเปลี่ยนตัวละครทันที เพราะพระเอกท่านนี้ไม่มาถ่ายละคร และตอนนี้ได้เป็นไปตามกระบวนการของศาลเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ทางด้านของพระเอกหนุ่มอย่างบิ๊กทองภูมิยังไม่มีการเคลื่อนไหวหรือออกมาให้ชี้แจงใดๆ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดที่จะต้องทำให้ต้องแจ้งความนั้น คงจะต้องรอให้ผู้จัดอย่างคุณบอยพีรพลได้ออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดอีกที และจะต้องฟังจากปากของบิ๊กทองภูมิได้ออกมาชี้แจงในคดีนี้อีกด้วย